ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมผมชื่อเอ่อม่อนนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ชื่อก็บอกว่าอยู่งานส่งอาจารย์อย่าแอบดูนะเออก็ถ้าจะดูก็ดูไปเลยครับก็ ครับ ก็นี่นะครับเป็นผมผมจะมาที่พูดถึงที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ใน หัวข้อของหนังสือนอกเวลานะครับ ก็จะเป็นหนังสืออันนี้เป็นหนังสือ เออมังงะเรื่อง One Piece นะครับ ก็ เป็นมังงะที่เขียนโดยอาจารย์เอเอชื่ออะไรวะเออิจิโร่โอดะนะครับ ไม่รอดเลยว่ะ ก็เอเออิจิโร่โอดะนะครับ เป็นการตีพิมพ์ในญี่ปุ่นนะครับ ครั้งแรก โดยอาจารย์คนนี้แล้วก็ แล้วก็ถูกตีพิมพ์ใหม่โดยนี่ครับสยามอินอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็มาตีพิมพ์ในไทยครั้งแรกนะครับ ก็อันนี้มันเป็น หนังสือเก่าแล้ว ก็เรื่องราวนะครับจะพูดถึงตัวละคร ในวันพีซโดยเริ่มเริ่มเรื่องมาจะเป็นลูฟี่นะครับ ก็ เป็นตัวหลักของเรื่องชื่อลูฟี่ที่ต้องการที่มีปณิธานในการเป็นราชาโจรสลัด เพราะว่าเออ ราชาโจรสลัดคนก่อนหน้าใน ในโลกนี้เขาเป็น เขาตายลง เอ้ย เขาตายลง แล้วเขามีปณิธานว่าเขาซ่อนขุมสมบัติของราชาโจรสลัดเอาไว้ ก็ลูฟี่ก็เลยมีปณิธานที่จะไปไปหาสมบัตินั้นนะครับ โดยรวบรวมเหล่าพวกพ้อง โดยประประกอบไปด้วยโซโล นามิ อุซป แล้วก็ตัวอื่นๆ ตัวละครอื่นๆเป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน ส่วน เออ ส่วน เอ้ย ผิดผิดผิด เอาใหม่ดีกว่าเว้ย ปึ๊บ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 โอเค สวัสดีอาจารย์ทุกคน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะมา เออผมจะมาพูดถึงเรื่อง เออหนังสือสมุดหนังสมุด เป็นสมุดวันพีซนะครับ เป็นมังงะหนังสือการ์ตูนนะครับ ก็ โอ้ยเซ็ตหล่อกันดีวะเฮ้ย ไม่หล่อเลย ก็ก็เป็นไอเป็นหนังสือวันพีซนี้ถูกตีพิมพ์โดย อาจารย์เออิจิโร่โอดะนะครับ ก็ตีพิมพ์ครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ตีพิมพ์ มาตีพิมพ์ในไทยครั้งแรกโดยบริษัทที่มีชื่อว่าสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทไทยที่แปลแปลคำพูดของตัวละครเป็นภาษาไทยนะครับผมประมาณนี้ ก็ อันนี้เป็นเล่มสามนะครับ ส่วนเล่มแรกมันหาย ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูไม่ได้ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าลูฟี่ ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ ที่ต้องการที่จะเป็นราชาโจรสลัดโดยมีปณิธาน โดยมีแรงบันดาลใจเป็นเออราชาโจรสลัดคนเก่านะครับ ชื่อว่าโกดีโรเจอร์ ซึ่งโกดีโรเจอร์นั้นเออก่อนที่เขาจะถูกก่อนก่อนที่เขาจะถูกรัฐบาลสังหารเขาได้เขาได้กล่าวไว้ว่า เออมีเขาได้เอาสมบัติของสมบัติของราชาโจรสลัดก็คือสมบัติของตัวเขาเองนั้นไปซ่อน ซ่อนไว้ที่ ซ่อนไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่ง เหล่าโจรสลัดก็ต้องไปตามหากันเองซึ่งมันเป็นการปลุกระดมโจรโจรสลัดยุคสมัยใหม่ก็จะก็จะทำให้เกิดเป็นยุคสมัยใหม่ขึ้นมานะครับก็มันเป็นการผจญภัยยิ่งใหญ่ของลูฟี่ แล้วก็ ซึ่งลูฟี่ก็ต้องออกรวบรวมเหล่าพวกพ้องไปตามโลกต่างๆนานาซึ่งลูฟี่กับพวกพ้องจะไปเจอพบเจออะไรมากมายแล้วก็รวบรวมพวกพ้องใหม่ๆก็พอไปเจอ ได้เออได้พลังใหม่ๆของ กลุ่มโจรสลัดไปเจอคู่ต่อสู้ที่มันสูสีสู้มันมาก เรื่องนี้แนะนำเลยครับผมสู้มันมากถ้าสมมติดูในอนิเมะใน ในเออ เรียกว่าอะไรวะ เออไอคอมนั่นแหละถ้าสมมติดูในคอมนะครับหรือดูในโทรศัพท์ก็ได้มันมากผมแนะนำเลย ก็ผมขอจบจบการนำเสนอเออหนังสือวันพีซเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูมากเลยนะครับถึงแม้ว่าชื่อคลิปมันจะเขียนว่าแอะอย่าอย่ามาดูนะครับผมขอบคุณครับ